ดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเราพร้อมแล้วนะจ๊ะ กำลังเข้าแถวไอศกรีมนะจ๊ะ เฮ้ย มาอย่างนี้ ไปเลย โอ้ อะไรไม่ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวยายกำลังแจกไอศกรีมนะจ๊ะ เบิดแล้ว เบิดแล้ว สภาพมาได้กินอยู่เบิดแล้ว อ้าว ได้แล้วบ่ เบิดแล้วลูก เบิดแล้ว คุณลืมจะ คุณลืมเลย ลืม เบิดแล้ว ฮะ เด็กๆ รอแถว แต่ไอศกรีมเราหมดแล้วจ้ะ หมดแล้ว เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวต่อ ก๋วยเตี๋ยวต่อ เอาก๋วยเตี๋ยวต่อ เดี๋ยวเราจะพร้อมแล้วนะคะ ใกล้จะแล้วแล้ว ลูกชิ้น
ยังอยู่ ยังอยู่ ยัง ยัง
กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว แต่ว่าแล้ว ลอตเตอรี่มาแล้วจ้ะ ลอตเตอรี่มาแล้ว
100 บาท
พ่อค้าแม่ค้าสามัคคีกันร่ำรวย ไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนแล้ว มาไว้ตรงนี้ได้เงินนะ แม่ว่าได้ฟ้า แม่นจ้า ใกล้จะพร้อมแล้วจ้ะ
คุณครูสุรสิทธิ์ เว้ามาโลจนภาพเบิด กระเพาะว่าเบิดปะเลยเนาะ คุณขออนุญาตค่ะ ท่านเบิดค่ะ มาโลเบิดท่านไปอันหนึ่งแล้ว ท่าน อบต. อรดี จงใจ ปัจจัย 100 หมอนหนึ่งลูก กล้วยหนึ่งเครือ อ้อยหนึ่งมัดค่ะ คุณแม่เบ้า อินเสน ปัจจัย 100 หมอนหนึ่งลูก คุณแม่ลำดวน ขำปะ
บัดเพิ่นเลิกกฐินจังขอ
มันบ่มีเสียงจะคุ้มมือ
โอ้ย เวลากฐิน
เป็นจังได๋เนาะ คุณแม่ลำดวน ขำประนม หมอนหนึ่งลูก ปัจจัย 100 บาท คุณพ่อบุญมา ผลานดี ปัจจัย 100 บาท หมอนหนึ่งลูก คุณแม่อุบล จงใจ ปัจจัย 100 หมอนหนึ่งลูก คุณแม่พรเทวี อินทลิง 100 บาท แม่แดงอินทลิง
ช่ำแล้ว
50 บาท
ไหวเจ้าที่ช่ำส่งให้พ่อด้วยเดี๋ยวเขาจะขึ้นเมื่อล่ะ
คุณแม่แสวงนิ่มจันทึก100 บาทเสื่อหนึ่งผืน คุณแม่ปรีชาทศวรรษ
ฮะ ละมาอยู่ ไหวเหรอ
ปัจจัย100 บาทข้าว1 กิโล อ้อย4 ลำหมอนหนึ่งลูก คุณแม่คำโจมพันเพชร100 บาท อ้อย3 ลำผ้าห่มหนึ่งผืน อุทิศให้คุณพ่อนิโรธพันเพชร ซึ่งถ้าคุณพ่ออยู่แห่งหนตำบลใดก็มารับเอาส่วนบุญที่คุณแม่คำโจมพันเพชรได้อุทิศให้ในวันนี้ค่ะ คุณเยี่ยคำยอด
พร้อมแล้วนะจ๊ะพร้อมแล้วค่ะ
ปัจจัย100 บาท ท่านก็ได้จองผ้าไตรเอกไตรรองด้วยค่ะ คุณแม่สมรทิพย์สายเรือน200 บาท คุณแม่ทองไหลพรหมสุริ100 บาทอ้อย2 ลำ เอาท่านปราโมทเอาของเจ้าบัดนี้
ครับเพิ่มเติมนะครับ ก็ คุณแม่ชวินโคตรชมพูนะครับ หมอนหนึ่งลูกปัจจัย100 บาท คุณแม่สมัยชัยรบ เสื่อหนึ่งผืนปัจจัย40 บาท คุณแม่สุดใจสร้อยคำหลานะครับ พร้อมครอบครัว ครับเสื่อหนึ่งผืน
ทำได้นะคะคนดูมันเลิก
น้ำถังสำหรับประกอบอาหาร10 ถัง
แล้วเราจะได้เฮงๆรวยๆนะคะ
หมอนหนึ่งลูกปัจจัยอีก100 บาท คุณแม่วินัยพรหมสุริภริยาท่านรองสมจิตนะครับ 100 บาท
ไป นะคะ
นางสาวเมธินีพรหมสุริ 100 บาท
นะคะเนี่ย
นางสาวชาลินีพรหมสุริ100 บาท
แล้วไหวเจ้าที่
คุณแม่ชนานปานางหมอนหนึ่งลูกปัจจัย100 บาท คุณพิรวันอุปรักษ์ หมอนหนึ่งลูกปัจจัย100 บาท คุณแม่หนูใส พรหมสุริหมอนหนึ่งลูกปัจจัย100 บาท คุณแม่แสงภูมิขัน ข้าวสารหนึ่งถุง
อันนี้พ่อ
หมอนหนึ่งลูกกล้วยหนึ่งเครือปัจจัยอีก 100 บาท
อันนี้ให้พ่อไม่ต้องใส่ชูรสด้วยให้ตาให้คุณพ่อตาให้คุณตาคำห้ามใส่ชูรสนะ
คุณแม่สุรดาอินทลิน หมอนหนึ่งลูกกล้วยหนึ่งเครือ
เอาแอร์ต้องยอดไม่เอาน้ำอยู่บอก
ปัจจัยอีก100 บาท
เอาก็จะไปให้เหนียวไปเลยไปเลย
ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเราเริ่มให้บริการแล้วครับ ไปรับไปเลยครับไม่ว่าจะถ้าชอบก๋วยเตี๋ยวทะเลคือปลาหมึกปลาอะไรและก๋วยเตี๋ยว น้ำก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูตอนนี้บริการแล้วเข้าแถวเลยครับเข้าแถวเลย พอดีเที่ยงพอดีเลย ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวบริการแล้ว เข้าแถวครับเข้าแถว ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวทะเลก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวปลาหมึกก๋วยเตี๋ยว หมู ตอนนี้เข้าแถวครับเข้าแถว เพราะว่าเจ้าหน้าที่เราน้อยนะครับ บริการจากหนูพิษพึ่งตา คุณพ่อมาปันชุดนะครับ มาบริการก๋วยเตี๋ยวโรงทานฟรีนะครับ
โอ้ย ว่าเป็นตาแซ่บได้ทางธุรกิจก็ได้
ไปทอดกันเครื่องตัวนี้มันดี
เอาเลยลูกเอ้ย เอาแถวเลย อย่าห้ามแข่งกันเด้อ
รถส้มบ่แม่นเพิ่นเอามาใส่กองกฐินเด้อครับ เอารถสีฟ้าสีน้ำเงินครับ อีซูซุครับ ผู้ใดอยากจองรถในงานกฐินก็บ่แม่นเพิ่นเอามาบริการนะครับ เพิ่นเอามาโชว์ไว้ขายครับ ใส่ที่รถลากปังนะ ทางด้านหน้านะครับ รถมาโชว์ ใครสนใจรถได้ก็ติดต่อกับพนักงานฝ่ายขายนะครับ มาโชว์ให้ดาวมาใส่ลงหน้าลงไห้กัน
ลงตัวนะคะ แถวไม่ลงตัว
คุณหนูบุญ
จัดแถวใหม่ก่อน
เปิดก๋วยเตี๋ยววันนี้
โอ้
เจ้าของกำลังถ่ายคลิปอยู่ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้
โอ้
พี่น้องมาใช้บริการอะไร
มันบ่ลง
หลายบ่หลายเงาอยู่
ตายละตากแดดทั้งนั้น
ผู้อยู่ข้างหลังบ่ต้องตกใจเด้อ ได้กินหมด เพราะเขานับมาแล้วบ่เกิน 300
ตั้งแล้วบ่ ตั้งแถวแล้วบ่
ก๋วยเตี๋ยวแล้วมันไป 5,000 ถ้วยพุ่นน่ะ คนมาเข้าแถวมัน 300 พี่น้องอยู่หอประชุมกัน อย่าลืมเอาถุงไปใส่เด้อ เอาไปกินเฮือนเด้อ ไว้กะ 1,000 ถ้วยเนาะ คนเข้าแถว คนเข้าแถวเป็น 300 โอ้ย ย่ำ ย่ำ ไปเอาให้เฮาไปสามถุงด้วยย่ำเด้อ เออ สามถุงเขาบอกอะไรแล้ว
ขัดยังไง เออ มันขัดอะไรไง เดี๋ยวจัดระเบียบใหม่ก่อน ยายจะล็อกรถแบบว่า
วันนี้ก็อย่าลืมนะครับ คณะกรรมการของเราก็
เออ เดี๋ยว
ของงานลูกกฐิน ซึ่งปีนี้ก็ไปว่าจ้างคณะรำวงย้อนยุค
ลงตัวนะคะ ไม่ลงตัว จัดแถวใหม่
ครับ ขอบคุณครับ โอ้ กระทั่ง
คือเก่าล่ะ คือว่าหันแล้ว
อย่างเป็นทางการนะครับ คุณธีรยุทธ์ รัศมี ครับ
สิ ทางนี้ ทางนี้บ่รู้ว่าสิ
เออ กับพี่น้องชาวแก่นะครับ เออ คนพ่อคนแม่เฮาก็ลงมาวังตา ครับ แต่อันนี้จะทำเด้อ เบิ่งกับเบิ่งต่อ
แรงจักบาทยืมไม่ได้มื้อแลง
กับพยายามเบิ่งลูกหลานเฮา ก็เบิ่งคนอื่นทั้งไปแบบครับตาเฮานี่แหละ เออ
แล้วเฮามากินต้มไก่อยู่ทุ่งนะจ๊ะ เอา แกะมาสบาย
บรรยากาศวิวงามๆ เดี๋ยวเฮากินข้าวเที่ยงก่อน เฮาจั่งไปเบิ่งบรรยากาศ
เล่นได้ยาย เจ้าเบิ่งเนี่ย ที่ว่าปวด มันขึ้นเองมันเลย
ตุ่มเนี่ย
เอามาทงหน้าน้อง
ปวด
เดี๋ยวจักหน่อยให้เราไปลง เฮากินข้าวเที่ยงก่อน
มันเส้นจะ
บ่ไหว 4 โมงแลงบ่ได้กินข้าวเที่ยงพี่น้อง
เส้นจะพริก
นั่น ไอ้บริจาคก๋วยเตี๋ยวอยู่
เส้นพริก เส้นพริก
อาหารยังบ่แซ่บ
อาหารบ่แซ่บ อาหารบ่ถืกปาก
บ่จักคนสิหาให้กินล่ะ
แล้วจะเห็นบางนี่เฮาบ่ มันยังน้อยยังจ่อยอยู่นี่ จะเห็นมันบ่ บ่ต้องไปซื้อหยังให้มันกิน มันใหญ่เอง
มันบ่กิน
มันบ่กิน มันต้องซื้อ
บ่ มันก็อยู่ปอนั่นแหละ
ถ้ามันมาหาพระวันมันนี่ มันกินน้ำชุ่มนี่ กิน
<laughs> มีการ
ฆาตกรรมกันเกิดขึ้นนะจ๊ะ
ผู้เดียว มันบ่มีหมู่ไง
เออ กิน
มื้อเช้านี่ ยืนค้ำแอว
กินคือบ่เคยได้กินเนี่ยมันมานี่
มันมีหมู่
มันเห็นบักสั้นไป รู้บ่ บักอ้ายนี่ก็จอดรถจุดๆ เดินๆ สิว่าไปโลกก็บ่ว่าเด้ ของน้ำก้นก็บ่ทัน จะไปกฐินไว้ว่าซั่น เอากฐินใส่ล่ะ อันบักอ้ายนี่ก็บ่มีน้ำมันเว้ย น้ำมัน
ซาเล้งเบิดเลยอับกัน
กระตูปิดร้าน จะไปใส่เว้ย น้ำมันบ่มี จูงงงงสิว่า โน่ว่าไปอยู่รถซอยกูแน่
โทษอีตู้อีก อีตู้ปิดร้าน
จูงรถมา อ้ายเจ้านี่กะ บักสั้นว่าสิไปกฐินเว้ย เอามึงสิไปก็ไป แม่หันงงเงี้ยไปฮอดอยู่รถล่ะ ของน้ำก้นก็บ่ทัน
โทษอีตู้ อีตู้ปิดร้านมาติ
มาแต่ขออนุท่านได้เว้าฮอดว่าไปก็ไป เออ ตัวติ
ถ้าว่าไปแหลนจิ้ม ถ้าว่ามาพี่ลางเทื่อมันก็บ่บอก ลางเทื่อมันก็ลัด
ได้จักบาท เงินบ่ได้จักบาท
ลัดทงมันบ่ไกลบ่
เด้นาเรา
เออ
ลางเทื่อมันก็ยังลัดทงมา
โอ้ มันแจ๋ว มันรักเพื่อน
มันบ่มีหมู่อยู่หั่นน่ะ มันก็มีแต่แม่กับพ่อ
ก็นี่เด้
เอายายเคนเลยจ้ะ
ก็บ่ไปอีหยัง
นางสั้นเราไปซอยบ่ ตีเขาอยู่บ่ หรือเขาตีบักล่ะ
เขาสิตีเจ้าของ
เขาก็สิมาตีต้องเห็นหุ่นผู้ใหญ่เนาะ
เขามีหมู่หลาย
ผู้นี้ก็สิตี ตีเอาผู้นี้ก็สิ
จิบซั่นน่ะ
โอ้ย จิบจิบว่าซั่นมา เออ ดีมากลูก ดีมาก จิบจิบ
เขามีหมู่อยู่บ่
พงสุรี
พรหมสุรีบ่
เออ พงสุรีจะเป็นคุย
พรหมสุรี
คุณน่ะ
เข้าสามคนเลย โอ้ย อันมาเจอกับบักหลาเลย
พรหมสุรีเลยยาย พรหมสุรีได้นามสกุล
ธรรมดา
เขาคนเห็นเจ้าของมาปากแตกว่ะ
อันนั้นยัง ศรีดาเดชบ่ โอ้ย บ่แม่น ขึ้นชื่อพร้อมแล้วเนาะ
ผู้แข่งหมอก
ผู้แข่งหมอก
ผู้กาฬสินธุ์เนาะ ผู้แข่งหมอก
บ่ กาฬสินธุ์บ่
ตู้ดำนะแม่
35
จ้ะ ตู้ดำแม่ฟาดก๋วยเตี๋ยวสองถ้วยผู้เดียว อ้า
เอาเจ้าคือบ่ห่อมาปั่นข่อยกินแน่ บ่ได้กินแน่ปีนี้
โอ้ย กูก็เอาถุงไปอย่างดี กูจะห่อมาให้อีโพ อีเบ้เจ้าก็ไปเลี้ยงคิวเอามาให้อีโพเนี่ยเป็นหยัง กูอยากอายเขาเว้ย
อะ สิอยากอายหยัง ไปแจกบ่แห้งเลยเนาะ
ยายเคน
บ้าบ่ คือบ่เห็น เห็นแล้วอยู่บ่
เราอยากอาย
เห็นยายเคนอยู่บ่
มันก็ได้ถ้วยนึง มันก็ไปนั่งกิน กินอิ่ม
เอา
เบ้เจ้าก็ไปเลี้ยงคิวเอามาให้
สิไปอยากอายบ้าบ่ คนเอาไปแจกบ่แห้งเลยเนาะ
ให้กูนั่นล่ะไปเอา
บอกว่า
เอาถุงไป
เจ้าไปให้ตู้เหลือแน่ เจ้าสิเอาไปแล้วเจ้าไปอันเอาถุงใส่ เพราะว่าเขาเน้นถ้วย
โอ้ย
เฮาน่ะบอกผู้ใดไปนั่นอัน
เอ็ดกวนตีนนี่คือ
เออ คันว่า
เอ้ย สิมาบ้าน
อันนี้เหมา รอบนี้เหมาคนเดียว
แล้วเหมาคนเดียวนะ
จ้างก็บ่คือ เขาว่าเหมาขึ้นเลยมันหลุดหมด
ยายซ่าไปเหมาเด้อ
เออ มื้อแลง
ยายซ่าเต้นไม่เป็นจ้ะ ยายซ่าจะนั่งดูข้างเวที
เต้นก็ได้
ไปอาบน้ำก่อน ข่อย
เจ้าสิไปอาบไส
อาบในห้องน้ำไหม
อ้าว
สบู่
คือฮู้จักห้องน้ำ
ที่ไหนมีห้องน้ำที่นั่นอาบได้คือเก่าบ่แม่นไปอาบอยู่ปั๊มน้ำมันใด
เอาไป สุดเด้ สุดเด้
สุดมันมีในหน้ารถ ยืมกุญแจแน่
เอา คือว่าลงเลยสะ
คุณพี่
ข่อยเอาของเจ้าลงเว้ย ของข่อยว่าลงเว้ย
อ้าว ดีเนาะ ดีเนาะ
ฉลาดเว้ย
โอ้ย ตาย
เดี๋ยวคุณพี่เนาะ เอาแชมพู เอาสบู่